เพิ่นสิเป็นซูเปอร์อันสายน้ำผึ้งปลูกมาหลายปีแล้วพันธุ์นี่นะสิบกว่าปีแล้วมั้งสิปลูกสายพันธุ์นี้ตลอด เพราะว่ามันดูแลง่าย
เกษตรกรสวนข้าวโพด ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดหวาน ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด และกลุ่มผู้บริโภคในช่วงหน้าร้อนครับ เกษตรกรจะวางแผนระยะเวลาในการปลูก เพื่อให้การเก็บเกี่ยวผลผลิตมีความต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยลดจำนวนของสินค้าไม่ให้ล้นตลาด ชาวบ้านในพื้นที่นะครับจะเก็บผลผลิตในช่วงเช้าก็คือช่วงประมาณตีห้า หกโมงหรือเจ็ดโมงเช้านะครับ เพื่อที่จะให้ได้ความสดและก็ความหวานของข้าวโพดครับ ช่วงเวลาของการเก็บข้าวโพดส่วนใหญ่จะนิยมเก็บในช่วงเช้า นอกจากจะได้ความสดและความหวาน ยังช่วยให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวได้ง่ายขึ้น เพราะต้นข้าวโพดจะมีความกรอบ
ห้าโมงเช้าหกโมงแบบนี้ ตอนเช้ามันสิสด มันสิกรอบ เวลาเราหักนะมันสิกรอบ ถ้าเราหักตอนแลงมันสิเหี่ยวอ่ะ กับตอนบ่ายก็เหี่ยวคือกัน มันเหนียวควันมันเหนียว ตอนเช้ามันสิหวานกว่าบ่ค่อยเมื่อย ดูแลง่ายอันนี้ค่ะ แล้วเราก็มีเวลาไปเฮ็ดงานอื่น คือตอนเช้าเพิ่นมาสั่งเราก็หักหักหัก เสร็จแล้วก็ทำงานอื่น
ข้าวโพดหวานของที่นี่จะเป็นพันธุ์สายน้ำผึ้ง เพราะดูแลง่ายและทนต่อสภาพอากาศในพื้นที่บ้านเราครับ ส่วนการเพาะปลูกใช้เวลาเพียง เจ็ดสิบ วัน ก็จะเริ่มเก็บผลผลิต โดยกลุ่มลูกค้าจะเป็นคนในพื้นที่ และพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อถึงหน้าสวน
จังหวัดอื่นเพิ่นก็โทรมา แล้วเพิ่นสิมาเอาไปเป็นห้าห้าร้อยโลตัน ถ้าราคามันขึ้นอยู่ละสิบสองบาท ตอนนี้ข้าวโพดมันเยอะลงละสิบบาท ถ้ามันเยอะอีกก็ลงแปดบาท ตามราคาข้าวโพดมันเยอะ อืม
คุณแววตาบอกว่ายึดอาชีพปลูกข้าวโพดหวานมานานกว่า สิบ ปี เพราะรายได้ดี และเมื่อปลูกเสร็จยังสามารถเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง อีกทั้งในพื้นที่ของตนมีท่อส่งน้ำจากแม่น้ำโขง จึงทำให้ตนและคนในพื้นที่หันมาทำเกษตรหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี สำหรับผลผลิตของข้าวโพดไม่เพียงแค่ขายแบบฝักเท่านั้น ข้าวโพดฝักอ่อนยังสามารถขายส่งให้กับร้านอาหารในกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ส่วนต้นข้าวโพดที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวแล้ว ยังเป็นที่ต้องการของกลุ่มผู้เลี้ยงโค เพื่อใช้เป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยง โดยราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งไร่ ถือเป็นการสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมอีกทางหนึ่งครับ